สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน วิธีการไล่สเกล C major กันนะครับ ก่อนจะ ดูวิธีการไล่สเกลนะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะ โอเคเดี๋ยวผมจะสีให้ดูเป็นตัวอย่าง ก่อนนะครับ นะฮะ มัน สเกล C major เนี่ย มันใช้อยู่3สาย สายบนสุดนะครับ1 2 3สายล่างสุดไม่ได้ใช้นะครับ1 2 3คราวนี้เราใช้นิ้วอะไรบ้างดูนะครับ นี่เนี่ย นิ้ว3ก่อน สายบนสุด โด เล เลสายเปล่าครับ ไปอีกสายหนึ่งแล้วนะ เลสายเปล่าเร มี ฟา ซอน ลาอีกสายหนึ่งนะครับ ที โด ทีลาซอนฟามีเลโด เรมีฟาซอนลาทีโด ทีลา ซอน ฟามีเล โด โด ตามทันกันไหมครับ คราวนี้มาดูว่าตรงเนี้ย โด เส้นบนนะครับโด เลสายเปล่า มี ฟาชิดกันฟาชิดกันนะครับมันชิดกัน ซอน ซอนจะห่างหน่อยซอน ลาสายเปล่า ที โด ทีลา ซอน ฟา มีเล โด นะครับ เห็นถนัดไหม เรามาดูผมสีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ